เอายังวะ
เกินแล้ว
เกินอะไรเล่า
ไอ้นบฝั่งนู้น
ไอ้นบฝั่งนู้น
กล้องเอียงว่ะ
ตาย
เอายัง
เฮ้ยเล่นตำแหน่งนี้เลยสองสอง โอ้สองสอง เล่นนี้สองสอง
เอายัง เป่ายิงฉุบ
เราชนะ
อัดไปด้วยนะเป่ายิงฉุบอ่ะ อะไร
ไม่ไม่เอาฮะแชร์ไง เขาซื้อมาเขาอะ ขอ
เขียนแล้วนะ
เอาเลยเอาเลยเตะเลยเอาไหมเอาไหม
เอา เอา เอาต่อบอลสวย อะไรล่ะ อะไรล่ะ เจ๊ โอ้ย
เน่เลย
แม่งเลย
โอ้ย
ไอ้นบ
ดึก อยู่กันปะ
มาแล้วเข้า ร้อนอ่ะ
โอ้ย
อ่า
เอา
ให้เลยเหรอ
โอ้
เออโอเค
วิ่งไปไหนอ่ะ
จ้าไปแล้วขอบคุณนะเอากลับแล้วเหรอ ไม่ไปด้วยกันเลย
เสียจริง
จริงเพิ่งมา
กูแล้วมาแล้วมา
เฮ้ย ประตูให้หลบ
ทำไมไม่เพลเซฟตัวหน่อย
เข้าปะ
เข้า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 
เปล่าเปล่าประตูหลบ
あ、それは洗わないで返していいから。
กันดี กลับบ้านไปก็ไม่มีอะไรทำนี่ ไม่กล้าอยู่เลย
ทัดอย่าขึ้นทัดข้างหลังไม่มี
นั่นไปทำงาน
ซ้ายได้
อ๋อเหลือก็สองคนกูว่าไป ไม่ได้ดึกกลับ
ไปยิง
แกบ้านมีอะไร ชอบชอบคอแล้วไม่ได้ยินกันเลย
ไปควายมึงควายให้แบนยิง ควายแล้วจัด มาแล้ว
เริ่มสี่ห้าโมงหาอะไรกินข้าวกันก่อนแล้วก็
ขึ้นเลยขึ้นเลยสองคนเอง
จักรยานคาราโอเกะตรงนี้ คงไม่ดึกเราไม่ไหวกันแล้ว
คาราโอเกะก็ไปอยากไปอยู่
อืม รออาบน้ำอีก
返しに行ったの
นั่งนั่งเข้ามา
โอ้ย
ไปกันแล้วนั่ง อืมอ๋อหิวอ่ะไม่เห็น
ทางงานเมื่อกี้
หลังเข้าเฮ้ยเร็ว
โอ้ นี่
โอ้
โอ้ย กลิ้งกลิ้ง
หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มแล้วดักหนึ่งแต้มครับ โอ้ ยิง
อ้า เป่า
กรรมการไม่เป่าครับ
ไม่ได้ประตูกรรมการไม่เป่าเลย
นี่
いや、ちょちょどこで
ใกล้นะใกล้นะ
บอลเราบอลเรา
ไม่ไปไหน
ไปแล้วไปต่อแถวใกล้ๆผมครับผมครับ
เออเออเจอกันเดี๋ยวคืนนี้กลับ ไม่จะต่อสองคนก็ได้คือ อุ๊ยลวก มาหนี บอก
ลงขึ้นมาขอบคุณ ขอบคุณโอ้ยคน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 
หมดแล้ว เอาเอา เอา อะไร ไม่ ไม่นับไม่นับ
ไม่นับไม่นับ
ตามทีมมาแล้วส่ง
ได้ได้แล้ว
ตามไล่บอล
ไม่เล่นอย่างนี้ตั้งแต่แรกวะ
ข้างหลังถอยอีกข้างหลังถอยอีกข้างหลังถอยอีก
แม่งเอ้ย
สามสามหนึ่ง
สามสามหนึ่งสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
ขวาขวา
ไม่ได้ประตูเสียห้าร้อย เสร็จ
เอาแมงเสียแล้ว โอ้ย
ไปปองครับ
เห็นเห็นเห็น
เร็วเลย
เห็นเลย ไม่ได้วะ
โอ้
โอ้พ่อมึงตัวโคตรสูงเลยเหี้ย
ไม่วิ่งอ่ะ ตั้งใจเปิดเลยเนี่ย
เหรอ ไอ้อูต่อยสามตัวก็ไม่ถึง
พยายามเป็นประตูให้ เฮ้ยใครยิงเข้าประตูเว้ย
สามนาที
ครึ่งละสิบห้าเหรอ
สิบห้าเหรอสิบนาทีไม่ใช่เหรอ
สิบห้าตายแน่
โอ้ยลอยขาอีกแล้ว ลอยขาอีกแล้ว
แถมก็เห็นเห็นแล้ว
ครึ่งเดียววะ
ครึ่งเดียวก็พอละ
ครึ่งเดียวก็พอแล้ว
ที่ใครยิงเข้า ข้างนี้ไม่ใช่เจมส์เฮ้ย
โอ้
มากัน
เฮ้ยกูข้างหน้าเจอกันข้างหน้านะ
โอ้ยแดงเนี่ย
โดนแล้วหนึ่งดอก
ไปเลย
ล้างแค้นโว้ยสะใจโว้ย
ว้ายเอ้ยแพ้โว้ย
วานแม่งสุดตีน
ลูกแรกของวันมึงเล่นกันตอนนี้ตั้งแต่แรกก็ดีแล้ว
บอกยิงเข้าเลย
บอลเพิ่งออกไง
เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนเอาเจมออกมาบ้างเฮ้ย
เออมันไม่ได้พักเลยตั้งแมตช์อ่ะ
น่าสงสารจริง
เอาเลย
แน่นอนแบกผ่านเราผ่านเลย
ส่งยังไงวะ
แน่นอนเองนะ
แหวะ ประตูทางนี้
มันขี้เกียจยิงไง
อืม บาเซลหมดแรง
บาซ่า
บา บาซ่า
บาซ่า
บาร์เซโลนา
อ๋อบาเซ
บาเซโลนาเออ
อ๋อเขากูลืมกูลืม
กูก็เอ๊ะ
กูได้ยินว่าบาบาเซลเนี่ย ไปอีกทีมหนึ่งนู่น
บาเซลอะ
อืมบาเซลอีกทีม เฮ้ยจบนัดนี้ต้องพาเจมไปเลี้ยงข้าวเว้ย
ไม่เจ็บห้ามเปลี่ยน
ห้าสิบวิสุดท้าย
เออเตะก่อนไป
สิบห้านาทีเหรอ
ห้าสิบวิสิบสิบนาที
สิบห้าเหรอ
โอ้ย
ครึ่งละสิบนาทีพอไหม
มาที่เดี๋ยวมาที่
สิบแล้ว สิเอ๋พูดอย่างเดียวโอ้ย สามสิบวิ
ออกมา
เข้ามา
ที่รักใครมาเล่นกระเป๋าเราไป
เดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกสามสิบวิ
หมดแล้วค่ะ
หมดเวลา
หมดเวลาแล้ว
ไปต่อเลย
ฮะ จะจะต่อเลยเหรอ ฟิกกันจัง